เอาแล้วผมก็ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม arknights ซึ่งเราไม่เล่นเกมนี้มาเป็นเวลา 3,000 ปี <laughs> เราไม่เล่นเกมนี้นานมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาตะลุยอีเวนต์ใหม่นะครับ ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่สิครับต้องเรียกดีว่าต้องเรียกให้ถูกต้องเรียกว่าอีเวนต์เก่าที่ rerun นะฮะ ก่อนอื่นผมขอดูนี่ก่อน โอเค นะครับ <laughs> โคตรยากจน คอมไม่มีต่อเมาส์เล่นเอา Head Hunting ยังอยู่เหรอ โอเคนะครับ ตู้ limited เพิ่งผ่านไปสดๆร้อนๆเองนะฮะ ซึ่งผมไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก เพราะว่าผมมีมัดล็อก <laughs> ผมไม่ค่อยถูกใจกับรถมันตี้เท่าไหร่ รถมันตี้อยู่เซิร์ฟจีนผมมีอยู่นะ ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจอะไรมากเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปตะลุยอีเวนต์ใหม่ดูนะครับ อีเวนต์นี้จะมีตู้ mostima ใช่ไหม mostima เย่ ซึ่งผมไม่อยากเอาเท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะว่าส่วนตัวผมมีแล้วนะครับ ยังไม่ได้ปั้น น้องแกะก็มีแล้ว ผมไม่อยากจะไปปั้นน้องเท่าไหร่ยกเว้นจะปั้นขำๆนะครับ มีบล็อกให้วางขวางไว้ด้วย โอ้เดี๋ยวเราลองจัดทีมดูก่อนนะฮะ โอ้โห <laughs> ไปเล่นอะไรมาเนี่ย อันนี้จัดทีมทัดฟาร์มนะครับทำไมมันมีแค่2ตัว เอาซีกไปแล้วกัน
この私の戦い方、よく覚えてお
เลี้ยงให้มันดีๆหน่อยดิ น้องแกไป น้องแกเอาออกไปก่อนนะ น้องแกนี่ใช้ได้ทุกอย่าง <laughs> เอาใครไปอีกดี เท็กซัสดีไหม เท็กซัส เอาโคเรียไป โคเรียนี่มันประเทศเกาหลีหรือเปล่า เอาไปแล้วกันเนาะเผื่อได้ใช้ sniper ใช้คูดกับบูไพซันพอ แล้วก็ medic 2ตัวนะฮะ อันนี้คือจัดทีมมั่วๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าด่านนี้มันจะได้ใช้เยอะไหม ผมจะเอาไปสักเท่านี้แล้วกัน
いいですわね。攻撃支援に長けた私にぴったりの仕事です。
ผมไม่ได้เอาตัวเวทไปเลยอะ ขาดเอาไป 2ตัว ไม่น่าไหวนะฮะ ผมอนุญาตเอาตัวเวทไปตัวหนึ่งแล้วกัน เฮ้ๆมีน้องแกะด้วย บอกเลยใช้โคตรดี โอ้ไม่เคยเล่นบนเมาส์เลยนะ <laughs> มีคอมเดี๋ยวจะเล่นอีก คิดว่าถ้ามีนะ โอ้โห ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
一気に片をつける。貴様の生死は私が決める。
เอ้า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันไวมากเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยผมต้องรีบวางเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้นั่นแหละครับชัยชนะอยู่ไม่ไกลครับ มันอยู่ไม่ไกลยังไง <laughs> มันควรจะพูดว่าอยู่ไม่ไกลป่ะ อยู่ไม่ไกล
一国の王を殺すこともある。
貴様の生死
ผมจะเอาไงดีกับพี่ตัวข้างบนวะ
ドクター、
ถึงเวลาลูก
ここっていい景色だね。
ในเวลาทำงานแล้ว <laughs> วางได้ไหมเฮ้ยวางได้เว้ย ติดคือไปดิมึง
戦場に出たから死ぬ覚悟決めろ。ああ、みんなこっち来て。
จะเอา defender ไปวาง
オラオラ。
โอเค
逃げるがいい。死ぬより腰抜けと呼ばれる方がまだマシだろう。
วางเบรสไฟจะทันไหมเนี่ย น่าจะทันนะ
チェーンソーのうなり声が聞こえる？
โอเค <laughs> โอ้แย่ละอีตัว
ご安心ください。
เอ้ย
本気で行くよ。
ต้องเอาตัวฮิวไปวางแล้ว ผมทนได้อยู่นะ เฮ้ยไม่นะมันจะทำลายโทรศัพท์ อย่า กล่องโทรศัพท์พัง เกมกาชามันก็ดีอย่างหนึ่งเลยครับมันไม่ใช่เน็ตเยอะครับผมมันไม่เหมือนเกมออนไลน์แปลกๆเกมอื่น <laughs> เกมอื่นเนี่ยโอ้โห ใช้เน็ต โบบบับโบบบับ
医薬品の準備は揃いました。
ผมต้องปล่อยให้มันมาทางนี้อ่ะ หรือต้องวางซีกเยเกอร์ตรงนี้ก่อน โอเคซีกเยเกอร์ โอ้ no อย่าไปตรงนั้นลูก
どけ。
โอเค
ドクター、
เล่นโคตรยากเลยเล่นบนเมาส์เนี่ย
ここっていい景色だね。毒薬の準備整いました。あなた方のためにプレゼントを用意しました。
โอเค อย่าให้มันทำลายโทรศัพท์นะครับ เพราะผมรีบ
気に入っていただけるかしら。
เรียกไอ้ตัวนี้มาดีกว่า
おバカ。我が道行きは何時の死をも。
โอเค อย่าให้มันตีโทรศัพท์เนี่ยครับที่ไอ้ตัวข้างล่างไอ้ตัวข้างล่างโอ้โอเคโอเคโอเค
頑張ります。
อย่าตีโทรศัพท์ลูกไปตีตัวแทง
我が道何時の死をも。
<laughs>
うん？わあ、みんなこっち来て。お、幻覚が見えるかしら。
ผมต้องวางตัวฮิวอ่ะ
治療の準備だ。温度
กดเลย
安定しています。
<laughs> ใช้คุ้มมาก ตามแผนจริงๆด้วยครับ
ところだった。
โอเคใช้โทรศัพท์สำเร็จ
害虫が。
ผมไม่รู้ว่าจะไหวไหม
チェーンソーのうなり声が聞こえる？
แต่ต้องลองครับผมคุณผู้ชมครับเฮ้ยมัน <laughs> โอ้ย มือ
残念だけど今は月に見放されちゃったみたいね。
มันเข้าฐานไม่ได้มันก็ทำลายโทรศัพท์แทนอะโอ้
みんなが一緒なら大丈夫だよ。
เสาสัญญาณ
一気に片をつける。貴様の生死は私が決める。
โอเคสวย เฮ้ย จบละ
みんな
วางไม่ถึง <laughs> หมุนได้ไหมตรงนี้ได้ฮะ
わあ、みんなこっち来て。おバカさんたち、僕が相手だよ。
เฮ้ยอีตัวนั้น โอเค
ドクター、
รู้ละ
ここっていい景色だね。
นี่กดตัวนี้ มันจะเป็นการกดกลับเว้ย โอเค
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
แล้วก็มาอุดทางนี้
うわ、見ちゃうところだった。
ทีนี้ละมึง
みんな、こっち来て。
ติดคือไปดิ <laughs> เลือกชัวร์ๆยกให้ผมเลยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยทำไมผมไม่อุดตรงนี้อ่ะ อย่ายิงวิทยุอย่ายิงวิทยุ โอเคไม่ยิงวิทยุนะฮะ
本気で行くよ。我が道行きは汝に死をもたらす。気をつけて行動しますね。
เอ๊ะ โอเค
はーい、無駄無駄。
เฮ้ยอย่า
わあ、見ちゃうところだった。チェーンソーのうなり声が聞こえる？
เอาไงดีฮะ
幻覚が見えるかしら。先輩、これでどうです？
โดนคนเดียว
エリートオペレーターから教わった切断術を。
ต่อยกับอีตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน
お待ちしております。ううん、聞いてるよ、ここだよ。
เฮ้ยซาเลียจะตาย <laughs> อีตัวนั้นเสือกยิงแทงดีอีกอะ
何か考えがある。何か汝らの愛。
โอ้มันยิงวิทยุพังไปเลยอะโอ้ เฮ้ย กลายเป็นหน้าจอเครื่องได้ไงลูก <laughs> เฮ้ยทำไมผมวางไม่ได้อะ What the flick
オラオラ。
What หนึ่งนะครับ อุ้ยโปรแกรมอัดขวาง ผมชอบเล่นบนเมาส์นะมันให้ความรู้สึกแบบอะไรไม่รู้ <laughs> สนุกไปอีกแบบนะฮะ แต่ยากกว่าเล่นบนมือบนมือจะง่ายกว่านะครับ โอเค โอ้โห น้ำเต็มมือเลย <laughs> เหงื่ออะไร คิดหนัก คิดหนักเรื่องของเธอ <laughs> Code of Brow Bra ก็ได้ ถ้า bra นี่เป็นเสื้อชั้นใน
そんなに私を避けなくても大丈夫ですのよ。
โอเคสวย เราค่อยๆเล่นดีกว่านะครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ
貴様の生死は私が決める。
ไม่ไงผมก็ไม่ผ่านแล้ว
そうか、ここっていい景色だね。
<laughs> โอเค จะวางไว้ตรงนี้นะครับ มันจะได้ค่อยได้วางตรงนี้ได้
わあ、寝ちゃうところだった。本気で行くよ。
戦場に出たからに
อ้าว
死ぬ覚悟を決めろ。
อยู่ดีก็ เปิดเฉย
オラオラ。
逃げる。
เอ้า ไอ้นี่ <laughs> แต่ตรงนี้ต้องปิดจริง
おバカさんたち、
โอเค ปิดไปเลย
僕が相手だよ。
作戦準備をお願いします。注射薬の用意は整いました。
จากนั้นแล้วก็จะวาง AOE Sniper ตรงนี้
了解。
โอเค
準備はできたか？
ไม่ไหวก็ตัวฮิวไปนะครับ
治療の準備だ。
โอเค ตัวฮิวไป
わあ、リンゴちゃん、今日もよろしくね。
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับ ไม่ต้องรีบฮะ <laughs> ปากบอกว่าไม่รีบ
今助けてやる。気をつけて行動しますね。
โอเค ถึงไหมลูก skill
はーい。一歩も引かないよ。
โอเค
無無常の風よ。
アーツの治療範囲に入れ。
เฮ้ยทำไมไม่ตาย <laughs> เฮ้ยใหญ่มันผ่านมา
リンゴちゃん、今日もよろしくね。
มาแล้วลูก skill น้องเอลฟี่
先輩、少し暑いかもしれませんよ。
<laughs> เฮ้ยตายก่อน <laughs> เอ้ยเอาจริงดิ น่าจะเอาบูไฟสั้นวางอ่ะ
一気に片をつける。
โอเค สวย
私の武器は誰にでも扱えるわけではない。
โอเคฮะ เราจะเอาอิฐวางไว้ตรงนี้ งานนี้
オラオラ。
奴らが災いを生み出す。戦争を引き起こ
した現象なの。毒薬の準備が整いました。我が道を汝に死をもたらす。
ผมต้องวางตัวฮิวอ่ะ นี่ไง
治療してほしいやつは前に出ろ。
โอเค
アーツの治療範囲に入れ。
みんな、こっち来て。気をつけて行動しますね。はーい、僕と遊ぼう。
幻覚が見える。
โอเคตีพี่ตาย โอ้ยลำบากประชาชนแท้
先輩、ご命令を。わあ、みんな、こっち来て。
この毒、
ครับไม่ต้องรีบฮะ
ゆっくりとあなた方の命を蝕みます。
มันไปถึงครับผมจะอัดบล็อกแบบอัดหน้ามันเลย <laughs> มันอึ่งเลยฮะ ก็มาดิครับ โอเค เตรียมตัวนะครับคุณผู้ชมครับ มันเป็นแผน เอากำครับผมจะไม่รอละ
汝に死をも。
เร็ว เร็วหน่อยป๋าซิเวอร์เอสผมรอความหวังจากท่านอยู่ please yes
この毒、ゆっくりとあなた方の命を蝕みます。
เฮ้ยสูตรนี้เล่นได้สูตรนี้เล่นได้เอาจริง
うわ、泣いちゃうところだった。元気出して。
เอ้า โอเคโอเคมาละ ผมวางเลยไม่ได้ไหมไม่ได้ จะวางแดดดี้ซาเลียตรงนี้
前に進むぞ。
โอเคครับขออนุญาตใช้มือนะ <laughs> เดี๋ยวมันพังนะ โอเคมันจะขึ้นบนหรือขึ้นล่างอ่ะเอาดิ อ้าวขึ้นล่าง ได้นะ ได้ what เฮ้ยทำไมผม โอ้จบละเจริญ <laughs> โอเค
ここっていい景色だね。
อุดตรงนี้ อุดตรงนี้
リンゴちゃん、
กด skill
今日もよろしくね。
อุดตรงนี้
グムがみんなを守る。
เอามา
作戦準備をお願いします。
โอ้สวยละ
用意は整いました。
มาไวอะไรขนาดนั้น แล้วก็
ください。
เอาบูไพซันวางไว้ก่อนนะครับ
わ、みんな、こっち来て。
กดรัวมาก กดรัวรัว
戦場に
เนี่ย what the fuck
害虫が。
我が道。
汝は我が
เฮ้ยทางเวฟสิครับ ยืนบื้อทำไม
に過ぎぬ。
คุณผู้ชมคิดว่าซาเลียตัวเดียวไหวไหมครับ
こっち来て。
โอเคผมจะต้อง
みんな、お腹すいた。
奴らが災いを生み出し、戦争を引き起こした。
เฮ้ยเมื่อไหร่วิทยุจะมา ไม่ไหวแล้วฮะ
気をつけて行動。
รออีกนะโอ้โห เจริญพร
この程度で止まると思うの？
ไม่เห็นนะ
そうだ。
すぐに終わる。
亡霊だってお前を救えないさ。
โอเคเดี๋ยวเจอ พลังแห่งโอวัลติน
温度
เอาไปแดก
上がってる。
<laughs> นี่ไงชอบมาเยอะ เอาละมันจะมาทางไหนทีนี้
みんな安心して戦って。
เอ้ามี อ้าวมีตัวเวท
チェーンソーのうな。
この程度で止まると思うの？
ก็มาดิครับ
治療してほしいやつは前に出。
กด skill เลยนะ ไม่รอให้ศัตรูมันมีโอกาสได้ เปิดพลังที่แท้จริง <laughs> ยิงมันลูก
この程度で止まると思うの？
来いよ。
เฮ้ยได้
早く、ゲームを。
วางระเบิด
先輩、これでどうです？
หนีเหรอ
ツムの
อีรถไถ
通りだよ。
ตายไปดิ เออ
先輩、ご命令を。
เลยตีตัวข้างบนนะ
私が振り出す。大盛り間違いなし。
ผ่าน
すべては秩序にのっとるべきだ。摂理に反することなど誰にも許されない。
เอาเลยครับ จากเกมเพลย์สู่เกมจริงแล้ว
誰も救えない。
一気に片をつけ。
โอเค
貴様の生死は私が決める。
ドクター、ここっていい景色だね。うん、リンゴちゃん、今日もよろしくね。
โอเคครับ
どけ。
อือหือ ด่านจริงนี่คือเข้มมาก เงียบขรึม
位置についたよ。
<laughs> สุขุมนุ่มลึก <coughs>
作戦準備をお願いします。注射薬の用意は整いました。
我が蜜液、汝に死をもたらす。
ใครไปเล่นตามผมเนี่ยก็จะยากนิดนึงนะครับ มันยากตรงที่
承知した。
<laughs> ตัวละคร
わあ、
ポイズンキス。
みんな、こっち来て。
อืม จะเอาตัวอะไรมาวางนี่เนี่ย
害虫だ。
โอเค
幻覚
ไอ้ป้าเก็บ skill รอ ไม่ใช่ป้าดีครับ
私が行こう。
ต้องเรียกว่า
何か考えな。
Daddy ซาเลีย
己が存在を自らに。
โอเค ล้างเวฟไปนะครับ
元気出して。
โอ้โห น้องนี่แบกได้จริง น้องกัมมี่
わあ、本気で行くよ。
โอเค ผมเป็นการ save เครื่อง เป็นการ save โทรศัพท์ไปในตัว
元気出して。
<laughs> เราเรียกว่าโทรศัพท์ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
皆さん、万全確保が第一です。
เมื่อไหร่มันจะมา โอเคผมขออนุญาต
気をつけて行動しますね。
วางเลยแล้วกันนะ <laughs> วางไม่ได้ please please ชอบคำนี้มาก <laughs> โทรศัพท์ เฮ้ยเร็ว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  โอเค
諦めるな。
โทรศัพท์พร้อมใช้งาน
来いよ。
先輩、少し暑いかもしれませんよ。
亡霊だってお前を救えないさ。
อือหือ
すぐに終わる。
ถ้าว่าเรื่องใช้ตัวละครคุ้มนะครับ ผมน่าจะเป็นเจ้าเดียวแหละที่ใช้คุ้ม <laughs> ใช้ตัว6ดาวอย่างเยอะ
治療してほしいやつは前に出ろ。
ไม่บอกนึกว่าขนมา <laughs> มีตัวดีก็ใช้ไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบ
今助けてやる。
โลลิตี้สควอตไปเสมอไปนะฮะ <laughs> นี่ โคตรหยาม ไม่ใช่หยามดิ คือต้องเรียกว่า เราเล่นแบบ <laughs>
の終わり。
น่าจะ easy นะครับ
逃げる。
easy ที่เป็นผงซักฟอกแน่นอน
死ぬよりは腰抜けと呼ばれる方がまだマシだろう。
โอเค จนกว่า ทีมจะมา skill ป่าซิเวสก็ชาร์จเต็มแล้วเว้ย โอเควางไปอีกนะครับ
温度が低すぎるかな。
โอเคสวย
早くゲームを。
กดเรา skill เลยนะครับ
何か感じた。
นี่ก็กด skill ไปเลยนะ
存在を自らに。
น่าจะมีอะไรต้องห่วงนะครับ
この程度で止まると思うの？
เฮ้ยตัวข้างล่างตาย
みんな、お腹すいた？先輩、ご命令を。
เดี๋ยวรออีตัวรถมาก็ได้แหละ โอเค
先輩、温度
นี่แหละของจริงทีนี้
安定しています。
一気に肩を
凝固しろ。
どけ。
<laughs> ไม่มีเบสก็ใช้ Defender ตัวที่3ก็ได้นะครับ น่าจะใช้ได้แหละ <laughs> โอเค
我が道行きは何時に戦場に出たからには死ぬ覚悟決めろ。
ด่านเดียว35นาที <laughs> ตัดยาวแน่ๆ
大勝利。ドクター、あたしちゃんと役に立てた？
โอเค เหลือซีซั่น6โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคผมเป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิป arknights ในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ประจวบเหมาะกับอ้าว จะเอา interface ลงมาทำไม คือวันนี้เป็นประจวบกับ ผมไม่ค่อยมีคลิปจะลงและเน็ตแถวบ้านผมมันพอเล่นเกม arknights ได้ก็เอามาเล่นให้คุณผู้ชมดูนะ หวังว่า arknights จะไม่เบื่อจนน่าเบื่อจนเกินไปนะครับผม โอเคผมไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวต่อไปนะ คลิปนี้นานมาก <laughs> แต่ถ้ากระแสตอบรับดีก็ Welcome to chapter ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น Code of Brawl ที่ตัวที่ 6 กัน โอเค เดี๋ยวจะไว้เล่นนะฮะโอเคผมสวัสดีครับ